ช้างนะครับผมนะ
ดูตั้งแต่เช้าเลยครับจากเชียงใหม่นะครับ
เจอเวลาไหนบ้าง ช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าหกโมงเอ่อช่วงเช้านะครับเก้าโมงนะสองเคสสิบโมงสองเคส
เสียงหาย เสียงมายังครับผม
เที่ยงสองเคสนะครับผม
แบตเตอรี่หมดหรือเปล่า
บ่ายโมงสองเคส
อ่าน่าจะเจอเคสนะครับตอนนี้
บ่ายโมงสองเคสนะผมแล้วก็ บ่ายโมงครับบ่ายสองนะ สองเคส
ตอนนี้ที่โซน
ก็
C นะครับเราดูไปเรื่อยนะฮะ
สอง บ่ายโมงบ่ายสอง
คุณวินิตมาแล้วนะครับ
แล้วก็สี่นะครับผม
คุณเอกสิทธิ์
บ่ายสาม นิดแล้วก็บ่ายสี่
คุณวรัญญามาแล้วครับแอดครับขอบคุณครับผม
สี่โมงถึงห้าโมงครับทั้งหมดสิบสี่เคสนะครับ หนึ่งสองใช่
โอเคเสียงมาแล้วครับนะ
สองเคส ที่
โอเคครับเสียง
ใช่ครับ
อ่ะตอนนี้กำลังตัดแก๊สนะครับในโซน C
ใครได้ซ้ายเลยนะใคร
ตรงบริเวณจุดเดิมเมื่อเช้านี้นะ
อ๋อใครยิงทางโค้งนะมาจากซ้าย
แต่สิ่งที่เห็นคือ อ่า ความลึกนะครับของ
ซ้ายไม่มีอะไรครับ
ของกองเหล็กบริเวณจะจะเริ่มลึกลงไปเรื่อยๆนะครับจากเมื่อเช้าเนี่ยถ้าใครดู
ซ้ายไม่มีอะไร จาก
อ่า
ซ้ายนะครับ
จะเห็นว่า จะเป็นกองพะเนินเท่ากับอ่า
ไม่ว่าตัด ทั้งวันเลย
เห็นไหมฮะ
เจอจุดเดียว
เมื่อเช้าตรงบริเวณนี้จะเป็นกองพะเนินเป็นกองเหล็กนะ
นี่เลยนะ
กองพะเนินอยู่
เจอจุดเดียวที่นี่เลยครับ
แต่หลังจากเจอร่างนะครับเมื่อเช้าตอนแปดโมงเช้าโดยโดย
เจอจุดเดียวที่
เค ไนน์ เนาะเข้ามาเข้ามาสำรวจและเจอ ก็ได้มีการ นะที่แรกก็จะนำขึ้นมานะครับนำขึ้นมาไม่ได้ก็ใช้แมคโครเข้าไปคุ้ยเขี่ยนำออกมาได้หนึ่งร่างนะครับ หลังจากนั้นก็ตีวงออกไปเรื่อยๆครับจาก
ยี่สิบเอ็ดเหรอยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวดูให้นะ
จาก ที่ ลึกๆที่เห็นเนี่ยนะครับก็กว้างไปเรื่อยๆนะครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
แล้วก็ทยอยร่างแต่ร่างก็วันนี้ทยอยออกมาทั้งวันเลยครับร่างนะครับเคสดำเนาะ สิบสี่ร่างนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะ นะในบริเวณเดิม อ่าตอนนี้ก็น่าจะมีเคสนะครับที่ติดอยู่ข้างในเพราะว่าเท่าที่ดูตอนนี้นะก็ เจ้าที่ใช้หัวแก๊สตัดนะครับตัดแล้วก็พยายามทางเหล็กออกนะ อันไหนที่เป็นเคสยากๆนะครับก็จะอ่าแมคโครนะจะเข้าไปช่วยดึง นะฮะ ประมาณนั้นช่วยดึง ตอนนี้เจอกี่เคสสิบสี่ครับวันนี้สิบสี่ร่างครับ แต่เมื่อคืนเขาบอกว่าเจอสอง
ยี่สิบเอ็ดไม่เห็นนะพี่นะ
ต้องต่อสู้ต่อไปผมขอให้ทุกร่างกลับบ้านทุก
ยี่สิบเอ็ด
ร่างคุณสุรพลนะ
เหลือตัว เหลือตัว
วันนี้สิบสี่เคสนะครับ
เกาะปูไม่เห็นนะพี่ ตัวยี่สิบเอ็ดนะครับ ตัวยี่สิบแล้ว สวัสดีครับไม่เหลือแล้วก็ยายครับ แล้วต้องการยี่สิบนะพี่นะ
นี่ฮะมีถุง ที่เป็นถุงซิปนะครับ
วันนี้เจอไปสิบสี่ราย
นะ ด้วยนะครับ ถ้าถ้าถ้าเจอชิ้นส่วนหรือว่าเจออะไรที่น่าสงสัยที่ว่าคิดว่าจะใช่ชิ้นส่วนมนุษย์ก็เก็บใส่ถุงเนาะ
ใช่ครับ เจอเยอะเลยครับ
นะเพราะว่า
อยู่ติดกันด้วยนะครับรักนะครับรัก
แผ่นปูนหนักเป็นตันๆนะครับเป็นตันๆหล่นลงมาทับก็แน่นอนว่าต้องแหลกเหลวอยู่แล้วนะครับ
คุณเมย์นะจ๊ะพี่เมย์ ครับ
คุณสมศักดิ์คนไทยไม่ทิ้งกัน เหมือนกู้ภัยและหน่วยงานแมคโครทุกคนทุกท่านนะครับ คุณสุรพลตอนนี้ชัดแล้ว
ทักทายครับผมทักทายพี่พี่ครับ
น่าจะเจออีกนะครับ
ห้าร้อยคนนะครับ
คุณวรัญญาขอให้เจอครบภายในคืนนี้ทุก
ทักทายได้ทักทาย อย่าลืมติดตามนะครับติดตามแล้วก็อย่าลืมกดใจนะครับผม
ท่านเลยนะครับ ครับผม
แต่ตอนนี้เนี่ยยังครับพี่ทำยังไง ได้ยินนะได้ยินนะพี่นะผมอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองอยู่นะ มันอยู่ข้างบนผมว่า คนก็ไปอยู่ตอนสอง
น่าจะเป็นเคสดำครับทุกคน
ไม่ใช่ใช่ ใช่พี่วิธีใช่ใช่ ลองครับครับ
ตอนนี้พยายามดึงพยายามเกลี่ยเหล็กออกนะปูนออกนะครับ
โอ้โห เข้า เป็นนี้ก็
บางร่างก็ติดเนาะอยู่ข้างในเนาะ
เข้าเหมือนกัน
ก็นั่นแหละค่อนข้างจะนำออกมายาก
ร้อน ร้อนเปียกน้ำ
ตัดเหล็กตัด
เดี๋ยวร้อนนะครับ
ปูนกว่าจะออกมาได้นะครับ
ก็ ก็หิวเลย ก็หิว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายพี่ทักทายได้นะครับ ผมเป็นไฟ ผมไฟผมเรือ ตอนนี้เจอเยอะเลยนะคะแอดใช่ครับพี่สโนวี่สโนสโนไใช่ครับผมวันนี้เจอเยอะเลยพี่ ยี่สิบสี่คนนะ เจอสิบสี่คน
หน้าแมคโครคันนั้นค่ะ
ได้ไหมครับ ให้เขาจะรอดาเงินเพชร รอเนื้อ เพชร เหลือแต่ ข้อเหรออ๋อ ทางก็ไม่รู้พี่ ผมอยู่ไม่ได้เห็นนะเพราะว่าก็ พี่เขาห่อมาผ้าขาวมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่า จะเต็มหรือว่าไม่เต็มก็ไม่รู้พี่
เอาครับ น่าจะเป็นผ้าขาวนะ
อยู่ส่งก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเต็มหรือเปล่า
นี่ฮะ เห็นชัดเลยว่ากำลังใส่ กำลังห่อหรือเปล่า กำลังห่อร่างหรือเปล่าครับ
ครับ
เอฟ ซี ช่วยดูสิ
เข้าเลยครับ
กำลังห่อร่างหรือเปล่าฮะ
เข้าอย่างเจ๊ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทักทายครับผมทักทายนะครับ ไม่ใช่ละ
คุณธรรมศักดิ์ขอบคุณแอดและทีมงานที่ไลฟ์ให้ติดตามครับ เป็นกำลังใจให้จ้าคุณธรรมศักดิ์
สวัสดีค่ะ
ขอให้เจอเคสที่เหลือลูกครึ่งไทยเยอรมันมานะครับมาหา นะครับขอเป็นกำลังใจให้นักข่าวและทีมงานกู้ภัยทุกคนนะครับคุณมา
ได้จ้า ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับนะเอ่อเจอครับตอนนี้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามช่อง
ครับ
YouTube มานาสตอรี่นะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะ
เจอสิบสี่ครับพี่ตอนนี้สิบสี่นะครับ
ขาดอีกนิดเดียวนะครับ ขาดอีกสองร้อย sub นะครับ ก็จะครบ ห้าพัน sub นะครับ มาเจอ หลายร่างนะครับนะครับมามา น่าจะเจอหลายร่างใช่ไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับเข้ามาแล้วอย่าลืมติดตามด้วยนะครับตอนนี้ ยังเหลือเป็นร่างอยู่ไหมเหมือนร่างไหม โอ้
ใช่ครับผมเห็นเป็นผ้าขาว
ก็เอาไปในส่วน
แอดค่ามีแถลงการณ์ไหมครับวันนี้
มันก็มีบ้าง ก็มีบ้างนะครับก็คือเป็น body
วันนี้ไม่มีนะฮะผมเห็นแต่ข้อสรุปนะครับก็คือตามหาอีกยี่สิบราย
ส่วนมากส่วนมากที่เจอมันก็ไม่ใช่ไม่เชิงว่าจะเจอแต่ร่าง
แต่จริงๆเจอเยอะแหละแต่ว่าเขายังตรวจ ดี เอ็น เอ อยู่เนาะ
ที่ที่ส่วนมากจะเจอก็เป็น body อย่างเดียวเลยที่เราเราได้
คุณโบตานนะครับ ชิ้นส่วนแท้เป็นถุง
ร่างส่วนมากที่ส่วนมากจะเป็น body นะครับ
อ๋อชิ้นส่วนใช่ไหม
ร่างก็
เจอเป็นชิ้นส่วนนะครับ
ไม่ไม่เยอะนะผมว่าโครงเต็มก็น้อย
อ่ะยกออกมานะครับเป็นชิ้นส่วนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณไลฟ์สี่ครับพี่ตอนนี้เจอสิบสี่ไลฟ์ครับ
แสดงว่าเขาเขา โดน แท่นปูนทับจากที่สูงเนาะ
สิบสี่ไลฟ์นะครับ
ทับลงมาหนักเป็นตันๆนะครับ ทำให้
สี่ไลฟ์จ้า
ร่างเขาแหลกละเอียดนะ ออกมาเป็นชิ้นส่วนนะครับ
ครับติดตามขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับที่ติดตามกันนะครับ ตามกันนะครับ ติดตามพี่กันนะ
อ่าเป็นชิ้นส่วนนะครับตอนนี้ อ่าไม่ใช่ร่างนะ เนี่ยครับนำมาแล้ว
บายจ้า
กดไลค์แล้วนะครับได้พันไลค์แล้วนะครับขอบคุณครับ อ่าสรุปเป็นชิ้นส่วนนะครับรอบเย็นอีกหนึ่งอีกสองถุงนะเท่าที่เห็นที่ถือไปเมื่อกี้
ได้นะก็น่าจะเจอนะตัวงูกลับมาแล้วครับกลับไปแล้วครับ พี่ใหญ่กลับมาแล้วจ้า